สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิพามาเบิ่งบักเขือเด้อจ้ะ ว่าหน่วยใหญ่ไปถึงใดแล้ว เพียข่อยสิเบิ่งบักเขือข่อย หลังจากที่ว่าข่อยบ่ได้เข้ามาสองมื้อเด้อมีแต่แฟนเด้อจ้ะ แฟนมาหดน้ำให้ข่อยก็มัวแต่ยุ่งอย่างอื่น นางก็หน่วยใหญ่ขึ้นเติบแล้ว เบิ่งดูพุ่นน่ะ นี่ข่อยปลูกกระถางละสองต้นสามต้นเด้อจ้ะ เลยบ่ค่อยใหญ่ปานใดใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยเนาะบ่ดกเท่าแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ดกได้พอกินอยู่เด้อจ้า เนี่ยใกล้จะได้ซุปแล้ว เบิ่งดู นี่ในกระถาง เก็บไปซุปเนาะ เก็บไปซุปแล้วก็ไปจิ้มป่นเนาะจ้ะ ปลาร้าบองเอามาจากเมืองไทยก็ยังเหลืออยู่ เอามาหลาย เอาไปกินกับปลาปลาร้าบองนี่ย่างแซ่บด้วยจ้ะเนี่ยบักเขือเนี่ย สงสัยจะได้ใส่ปุ๋ยอีกแล้วบักเขือข่อย พอไอ้เบิดปุ๋ยแล้วก็เหมือนกับใบยังบ่ใหญ่ไปได้จ้ะ แต่ว่าหน่วยก็มีอยู่ หน่วยมีหลายอยู่จ้า ถึงจะบ่ดกเท่าปีที่แล้วก็หลายอยู่ หลายพอได้กินจ้ะ เพียยังว่าละอากาศเนาะ อากาศปีนี้แย่จ้ะ ฮอลแลนด์อากาศแย่ หน้าร้อนก็เริ่มซา แล้วตอนนี้น่ะ ฝนก็ตกซุมื้อ แล้วอันอุณหภูมิเนี่ยก็ต่ำเด้อจ้ะ สิบเจ็ด สิบแปด องศาแบบเนี้ยแทนที่ว่าจะยี่สิบกว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่ปีนี้มันเปลี่ยนจ้ะ อากาศเปลี่ยน ผักก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยจ้ะ ความเจริญเติบโตก็เลยช้าพุ่นน่ะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะผักข่อย เบิ่งเด้อ อันนี้บ่ได้รดน้ำเด้อจ้ะ เดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปเสร็จแล้วข่อยก็จะรดน้ำให้พวกนางสดชื่น ฝนตกได้แต่ว่าอยู่ในตู้มันตกใส่บ่ได้เนาะจ้า เพียเบิ่งดูอยู่ไกลๆก็เห็นเด้หน่วยน้อยๆพุ่นน่ะ เห็นบ่หน่วยนางก็ดกอยู่ แต่ว่าบ่ดกเท่าปีที่แล้วเด้อจ้า อันนี้บะเขือเปราะเด้อจ้าอยู่ในตู้นี่บะเขือเปราะทั้งนั้นเลย เห็นบ่บะเขือเปราะพุ่นน่ะอยู่เทิงฮ้านก็มีฮ้านคือว่าอันเฮ็ดกระดานอีกชั้นหนึ่งสูงขึ้นไปเด้อจ้า ให้นางตั้งอยู่เทิงฮ้าน อืม ยังว่าล่ะเนาะมันบ่คืออยู่บ้านเฮาบ้านเฮาปลูกง่ายเนาะจ้ะ ปลูกผักอยู่นี่เอาใจยาก เพราะว่าสภาพอากาศน่ะมันบ่คือบ้านเฮาจ้ะบ้านเฮานี่ปลูกโอ้ยง่าย อยู่นี่ล่ะเอาใจยากขนาดจะปลูกผัก กว่าสิได้กินนี่ โอ้ย อันทะนุถนอมปลูกผักเมืองหนาวเนาะจ้ะ ยังดีที่ว่านางใหญ่ให้กินเนาะ เดี๋ยว นั่นก็มีดูหน่วยดู ยังดีที่ว่าปลูกผักไทยได้เนาะจ้ะเมืองหนาวเนาะ ปลูกผักไทยได้หน้าร้อนบ้านเขา โชคดีที่ว่าปลูกได้ กำลังติดดอกอยู่ก็มี เริ่มติดดอก อยู่ข้างนอกก็ติดดอกหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าอากาศมันบ่ดีเนาะสิบเจ็ด สิบแปดองศาแล้วก็ลมโอ้ยบะเขือมันก็หนาวเนาะจ้ะ ถ้าอากาศร้อนๆน้ำก็สิติดแล้วก็ใหญ่เร็วอยู่ โอ้สงสารผัก แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะมันเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ก็มะเขือกรอบ นี่ในตู้มีแค่นี้แหละจ้ะ นี่อยู่ในตู้มีแค่นี้ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งต้นอยู่ข้างนอกเด้อจ้า อันนี้คือบักเขือที่ว่าอยู่ข้างนอกเด้อจ้า เห็นบ่ มันหนาว มันหนาวนางก็เลยกำลังออกดอกไปเนี่ยจ้ะ ก็ออกซ่าเพราะว่าใหญ่ไปบ่ได้ อากาศมันหนาวเนาะอุณหภูมิมัน สิบเจ็ด สิบแปดองศามันก็เลยใหญ่ซ่าจ้ะลมแรง นางก็อยากสิออกดอกติดลูกเต็มที่เลยพุ่นน่ะดูดู นางก็ติดดอกกำลังจะติดหน่วยน้อยๆนะ ถ้าอากาศเป็นใจก็จะติดหน่วยหลายอยู่จ้าหน่วยก็สิใหญ่เร็ว ดูบักเขือยาวค่อยถั่ว ค่อยปลูกบักเขือยาวมันก็มีหน่วยเดียวจั่งซี้ <laughs> โอ้ย มันคือบ่ดก โอ้คักเนาะปลูกบักเขือกันบ่ดกเลยข่อยนี่ มีแต่จั่งซี้ล่ะจ้ะเบิ่งลมวะพุ่นน่ะลมมันก็ยังว่าล่ะเนาะด้านนอกแฮ่งแต่หนาวพุ่นน่ะนางอยากจะออกหน่วยเกินกำลังส่ำนี้น่ะหลายหลายจ้ะที่ว่าติดไอ้ดอกกำลังจะเริ่มออกหน่วยน้อยๆนี่น่ะส่ำเนี่ยหลายรอแต่อากาศเนี่ยรออากาศดูนางก็ออกได้ซ้อนั่นล่ะอันนั้นบักเขืออันเขียวๆเขือกรอบจ้ะเสียงเครื่องตัดหญ้าเขาดังๆเนาะรถตัดหญ้าเขาอืมกำลังออกหน่วยน้อยๆจั่งซี้ก็เลยชะงักเพราะอากาศบ่เป็นใจจ้ะดูๆสงสารเนาะอันนี้บักเขือกรอบเด้อจ้ะนี่เบิ่งมะเขือกรอบมีหน่วยอยู่ดูหนามดูพุ่นน่ะโอ้ยอย่าไปหลงแตะเชียวทิ่มนิ้วอย่างเจ็บเลยจ้ะหนามบักเขือคืนเนี่ยบักเขือคืนอันหนามหลายแซ่บแต่ว่าหนามหลายเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันอื่นอีกจ้ะอันนี้อันนี้ก็บักเขือกรอบลายเขียวเด้อจ้ะนี่นี่ก็ติดดอกเต็มคือกันแต่ว่าอากาศบ่เป็นใจคือกันเด้อจ้ะที่วางอยู่เนี่ยตั้งอยู่เนี่ยแต่ว่าขอเก็บไปกินสองรอบแล้วบักเขือกรอบเขียวกับบักเขืออันกรอบม่วงเด้อจ้ะอันนี้ก็ตั้งอยู่ข้างนอกคือกันเด้อจ้ะเพื่อหม้องนี้เก็บได้กินหลายอยู่หลายหน่วยอยู่จ้ะเพราะว่าบักเขือม่วงมันจะติดเร็วเนาะจ้ะเขือม่วงมันติดเร็วกว่าบักเขือไอ้เปราะบักเขือเปราะที่ว่าอยู่ข้างนอกเด้อจ้ะนะเขือม่วงเบิ่งดูกำลังติดหน่วยน้อยๆก็มีนี่ติดหน่วยน้อยๆจิ้มป่นเนาะแซ่บเขือไอ้ม่วงเนี่ยเขือม่วงกรอบนี่จ้ะมันก็ติดง่ายอยู่ดอกติดง่ายกว่าบักเขือเปราะเด้ถ้าอากาศอ่าเย็นๆหน่อยนางก็ใหญ่อยู่แต่บักเขือเปราะนี่อากาศเย็นๆเนี่ยจะใหญ่ช้าจ้ะอันนี้คืออยู่ข้างนอกอีกฝั่งหนึ่งมีแค่นี้แหละจ้ะนี่แล้วสิมีอยู่ในตู้อีกตู้ไอ้กระจกหลังที่หนึ่งเลยจะพาไปเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็มะเขือกรอบม่วงคือกันเด้อจ้า เนี่ย เขือกรอบม่วงม่วงกรอบ อย่างที่ข้อยว่าแหละจ้ะ ปีนี้บ่ค่อยดกเบิ่งดู ปีที่แล้วล่ะสะออนสะออน จ้ะ อันนี้วางอยู่ในตู้เด้อจ้ะ ทางใต้นี่ก็จะเป็นมะเขือ เปราะมะเขือกรอบคือกัน นี่ เขือเปราะ นี่ก็มะเขือเปราะเด้อจ้า แต่ว่าต้นนี้มะเขือยาวมันคือออกหน่วยซ่าแต่ดูมันกำลังออกดอกแหม เบิ่ง กำลังติดดอกติ๊ปีอยู่ มันยังบ่ติดหน่วยเลยมะเขือยาวข่อยมันเป็นอิหยังบ่รู้จ้ะ เบิ่งดู อันนี้ก็หัวต้องออกดอก ใหญ่ซ่าซ่า ปีนี้บ่ค่อยปลื้มมันเลยจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า